สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็ จะมาพูดถึงเรื่องกลุ่มนะครับ ก็ขออนุญาต ใช้เวลาตรงนี้สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็กลุ่มเนี่ยทำขึ้นมาเนี่ย เพื่อที่จะให้เป็นทางลัดนะครับนะสำหรับคนที่ ใช้ BeatBuddy แล้วก็ไม่มีเวลาเขียนโปรแกรม หรือว่าทำตรงไหนไม่ถูกซื้อมาแล้วงงอะไรเงี้ยนะครับนะมันก็จะเป็นทางลัด คือไม่ต้องไปค้นหาเองนะครับ คือผมเองเนี่ย ทำมาประมาณสักสองสามปีแล้ว ก็จังหวะที่ผมเอาไปลงเนี่ยก็คือ จะใช้ได้จริงนะครับ หมายถึงว่าผมนั้นได้ทำแล้วก็เอาออกไปเล่น ออกไปเล่นเสร็จแล้วก็กลับมาแก้ แก้เสร็จแล้วก็ออกไปเล่น แล้วก็กลับมาแก้จนได้จังหวะที่สมบูรณ์นะครับนะ ในจังหวะที่ผมทำทั้งหมด หลายๆจังหวะนะครับ ก็ได้ออกได้ทำการออกไปเล่นมาเรียบร้อยแล้ว ผม กล้าบอกเลยว่าเอาไปใช้ได้จริงๆนะครับ แล้วก็ สำหรับคนที่ซื้อมาใหม่ๆ นะครับ คือซื้อมาปุ๊บเนี่ยไม่ใช่ว่า มันจะใช้ได้เหมือน Rhythmbox อ่าพวก Roland อะไรอย่างนั้นนะครับ ซื้อมาปุ๊บใช้ได้เลยครับ อ่า BeatBuddy ซื้อมาเนี่ยผมบอกตรงเลยซื้อมาปุ๊บเนี่ยเสียงเนี่ยโห ยังใช้ไม่ได้นะครับ ก็ต้องมา setting กันนะครับนะถึงจะ เอาไปออกงานจริงๆได้นะครับ อ่า และเรื่องกลุ่มเนี่ยก็ต้องขออภัยนะครับ ว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มปิดนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่จะเข้าก็ ผมบอกเลยว่าผมเก็บค่าสมาชิกนะครับ แล้วก็เพราะว่าการที่เก็บค่าสมาชิกนั้น คือกว่าที่ผมจะทำแบบนี้มาได้ผมก็ไปเสียเงินซื้อมาเหมือนกันครับนะซื้อมาหลายพันบาทเหมือนกัน กว่าจะทำตรงนี้มาได้ แต่ว่าผมก็มาให้แค่แบบว่าเพื่อนๆก็ขอให้เพื่อนๆอุดหนุนผมสัก หนึ่งชิ้นสองชิ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็เข้ากลุ่มแล้วครับนะก็ จะไม่กี่ร้อยบาทนะครับ ก็จะเป็นทางลัดนะครับ ไม่ต้องมานั่งเขียนโปรแกรม ไม่ต้องมานั่งเขียนจังหวะเอง ก็ไปเอาในกลุ่มเลยนะครับ เพราะว่าแปะไว้เรียบร้อยแล้ว ทั้งสามชาทั้งบีกินเอาไปเล่น เข้าไปในกลุ่มเนี่ย เพื่อนๆก็จะ มีของที่แปะอยู่เนี่ย ก็สามารถที่จะโหลดมาแล้วก็ เอาออกไปเล่นเอาไปใช้งานได้จริงเลยนะครับ จะเล่นเพลงได้ผมคิดว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน นะครับ ที่จะเล่นได้ น้อยเพลงที่จะเล่นไม่ได้ก็จะมีเพลงแบบพวกเพลงใหม่ๆที่ออกมาก็อาจจะต้องทำขึ้นมานะครับ แล้วก็ เป็นเพลงผมว่าผมจะบอกว่า เก้าสิบ เนี่ย เพลงสากล เก้าสิบ เนี่ย ปึ๊บไล่มาจนปัจจุบันเนี่ย ในเครื่องเนี่ยจะมีจังหวะที่พอจะเล่นได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นเพลงเพื่อชีวิตปุ๊บเรียบร้อยเล่นไม่ได้ เป็นเพลงสามช่าไม่ได้ ลูกทุ่งไม่ได้หมอลำไม่ได้นะครับก็คือต้องมาทำจังหวะกันใหม่นะครับนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูด้วยนะครับว่าเวลาเราซื้อมาเนี่ยเราได้เสียงแบบไหนนะครับ นะแล้วทำไมเราต้องผมถึงได้ต้องทำมีกลุ่มมีชวนกันเข้ามาเพราะว่า เสียงที่เราซื้อมาอันปึ๊บเนี่ยมันใช้ไม่ได้ครับ จังหวะเดี๋ยวก็จะมีให้เขามีให้มาเขาก็ จะไม่มีแบบที่ผมบอกนะครับแต่ถ้าใครมีเวลาที่จะทำหมายถึงว่า มีเวลานั่งงมนั่งทำก็ทำนะครับไม่ต้องเข้ากลุ่มก็ได้ผมไม่ได้บังคับนะครับ นะแต่ว่า มันก็ต้องใช้เวลานะครับนะต้องออกไปเล่นแล้วก็กลับมาแก้กลับมาอะไรเงี้ยแต่ถ้าเข้ากลุ่มนี่มันคือทางลัดเลยนะครับ ก็คือเอามาก็ใช้ได้เลยนะครับตรงไหนเล่นไม่ถูกเพลงไหน เล่นไม่ถูกก็ถามกันในกลุ่มคุยกันในกลุ่มไม่มียังไงก็ถามผมก็ได้นะครับนะผมตอบทุกคำถามนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลองดูดีกว่านะครับว่าเวลาเราซื้อมาปุ๊บเนี่ยจะได้เสียงแบบไหนแต่ว่าวันนี้อาจจะไม่ชัดมากนะครับเพราะว่าวันนี้ผมไม่ได้มีสายลายโอ้โหคงจะเสียไปนิดนึงแต่ว่าจะทำให้ได้ยินอยู่นะครับเดี๋ยวดูนะครับ สมมุติเราซื้อมาตอนแรกเลยเนี่ย เราจะได้เสียง ที่เป็นแบบนี้นะครับนะเพราะว่า ครั้งแรกเลยซื้อมาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดจังหวะบลูให้นะครับ ได้ยินนะครับนะ อันนี้คือเสียงแรกเลยนะครับนะที่เขาให้มานะครับ ผมบอกจริงๆเลยนะครับว่าตรงๆว่า มันใช้ไม่ได้นะครับ ตอนที่ผมซื้อมาตอนแรกนั้น ตอนที่ผมซื้อมาตอนแรกนี่ผมฟังเสียงปุ๊บผมรู้ทันทีว่าโอ้โหใช้ไม่ได้นี่นะมันเอาไปออกงานไม่ได้เพราะว่าเสียงแบบนี้ถ้า ไปร้านแล้วเสร็จแน่นอนนะครับผมก็หาวิธีของผมหาเสาะอ่านเสาะหาไปเรื่อยๆนะครับ จน รู้ว่าอ๋อจริงๆแล้ว เราต้องไปโหลดตัวนี้มานะครับนะ ถึงจะเป็นเสียงนี้นะครับ นะเสียง โลหะก็จะออกดีนะครับนะ อ่ะ นะครับเพราะว่าตอนซื้อมาใหม่ๆเสียงนี้นะครับก็จะได้เสียงนี้มาเขาแถมเสียงนี้มาให้อีกนะครับ เสียงแบบนี้นะครับนะผมคิดว่า คงเอาไปหากินไม่ได้แน่นอนนะครับก็ ผมก็มาจัดการอัปเดตของผมแล้วก็ แต่งเติมนะครับทั้งจังวงจังหวะนะครับ อ่าอ่านี่เปิดทำตัวอย่างให้ดูแล้วนะครับ ก็คงได้ฟังกันไปแล้วนะครับนะก็น่าจะฟังดูออกนะครับว่าอ๋อเสียงเป็นไงเพราะผมเปิดดูหลายๆคนหลายๆคลิปนะครับก็คงยังคงใช้เสียงที่เขาแถมมาให้อยู่นะครับมันใช้ไม่ได้นะครับถ้าอยากรู้ก็เข้ามาในกลุ่มแล้วกันนะครับแนะนำนิดนึงนะครับสำหรับคนที่เข้ามาในกลุ่มก็ควรที่จะมี BeatBuddy แล้วนะครับนะครับนะมี BeatBuddy แล้วเหมือนกับเราเข้ากลุ่มมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ย เราเข้าไปในกลุ่มเราก็ควรที่จะมีมอเตอร์ไซค์นะครับนะไม่ใช่เราไม่มีมอเตอร์ไซค์เราจะเข้าไปในกลุ่มเข้าไปทำไมครับนะเหมือนกลุ่มกอล์ฟเงี้ยคนตีกอล์ฟถ้าเราไม่ตีกอล์ฟมีไม่มีไม้กอล์ฟไม่ออกล่อเราจะเข้าไปทำไมนะครับฟังเขาก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะครับนะในกลุ่ม BeatBuddy ก็มีของให้โหลดได้เยอะหมดถ้าเราไม่มีตัว BeatBuddy เราเข้าไปในกลุ่มแล้วก็เสียเปรียบนะครับเพราะว่าในกลุ่มมันมีแต่ของให้โหลด เอาไปโหลดมาใส่ในใส่ในใส่อยากได้จังหวะไหนอยากได้กลองแบบไหนอยากได้เสียงแบบไหน มีนะครับนะอยู่ในราคาหลักร้อยนะครับก็ใครสนใจก็ติดต่อมาที่เฟซบุ๊กต้นกอยานะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่รบกวนเวลานะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ